ตอนนี้รถมาส่งสรีระ ของหลวงปู่ทองสานะครับผม มาถึง 8085 เดี๋ยวจะเข้าจมหลวงปู่กันนะครับ บ่าย 3จะ รดน้ำศพนะครับผมหลวงปู่มาถึงวัดเรียบร้อยนะครับผมสวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย ปู่กับหลานน้อยนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดนะครับ ที่วัดบ่อน้ำ รับ สรีระสังขารของหลวงปู่ มาที่ วัดเรียบร้อยนะครับ จัดเตรียมพร้อมที่จะรดน้ำศพนะครับ ก็กำหนดการของ พิธีนะครับก็คือ จะเป็นเวลา 15 นาฬิกาเนาะตอนนี้ก็เวลา10โมงนะครับ10โมงเท่าไหร่เนาะเบิ่งก่อน 10:53 นาทีนะครับผม แล้วผมจะ พาไปเบิ่ง สถานการณ์ โดยรอบว่าเฮาเตรียมหยังแหน่เฮาเฮ็ดหยังแหน่นะครับผม นี่ก็เป็นสรีระ ของหลวงปู่นะครับ ยังบ่ใส่หีบเพราะว่าจะรดน้ำศพก่อนนะครับทาง พระครู เจ้าคณะตำบลนะครับตอนนี้กำลัง ฉันภัตตาหารเพลกันอยู่นะครับ อันนี้ผมจะบ่ขอเข้าไปใกล้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายก็พระคุณเจ้าจากวัดต่างๆหรือเจ้าคณะจังหวัดอะไรก็ค่อยจะออกมานะครับ หลวงปู่ทองสาธรรมเมสโน นะครับ นามสกุลเดิมสาราธิคุณนะครับ ฉายาธรรมเมสโนนะครับผม ทางศาลานะครับก็ เตรียมไว้ประมาณนี้นะครับคือ อาสนะ น้ำในนะครับ ว่าดีนะตีเขามากขึ้นกันนะครับผม อ้าว
ครับ
สวัสดีครับนาตีอุดร FC ถามหา
มันก็ดูพอดีนะก็เลยไปปิดตากแดดนิดหน่อย
เฮ็ดอันไอ้หน้าแล้วหรือบ่หน้าดำหน้า
น่าจะโทษกับหมู่บ้านนี่ล่ะซ้ำหมู่บ้านนี้
ซ้ำเมื่อวานนี่พอดีมื้อสุดท้ายดำหน้ามื้อสุดท้าย
ซ้ำหมู่บ้านนี้อันนี้เพิ่นก็เลยว่าเป็นข่าวมาว่าเนี่ยพอเพิ่นเนี่ยปู่เพิ่นนะ ปู่เพิ่นว่าหมดมรณภาพไปแล้วก็ได้ออกมาเบิ่งนี่ล่ะ หาจับหานั่นนิดๆน้อยๆมาช่วยกัน
เนาะ
ผู้นั้นแด่ผู้นี้แด่ละ
แน่ผู้นี้แน่
แต่ช่วงเวลาเพิ่นก็สิ พิธีเพิ่นก็ช่วงบ่าย เพิ่นว่าเพิ่นประมาณบ่าย 3 เด้
บ่าย 3 บ่าย 3 รดน้ำศพ
ตอนนี้ก็เฮาก็แต่งนิดๆหน่อยๆ ไป
แม่น ก็จัดเตรียมไว้มาดูแล
เพิ่นพาเฮ็ดผู้ทำหมดละ
ทั่วไป ซอยบ้านซอยเมืองเพิ่นนี่ล่ะเนาะ
มีหยังก็ว่ากันล่ะ เอิ้นรถไป คันมีหยังก็เอิ้นเอา คันเอิ้นบ่ฮู้จักเด้
คันงานธรรมดาของชาวบ้านธรรมดาก็เป็นหน้าที่เพิ่นนี่ล่ะ
เจ้าของนี่แหล้ว
ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
สั่งงานสั่งการได้หมดทุกอย่าง แต่ว่า
นี่คือเจ้าหน้าที่อะไรก็นะเพิ่นว่า
อันนี้พิธีสงฆ์ก็พระผู้ใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำ
แม่น ทางอันนี้
อยากเข้าไปเพิ่นดอก คนละอย่าง
เป็นงานของพระ ก็คือพระเพิ่นดูแลเพิ่นจัดการนะครับ คือเพิ่นจัดการนะครับ
เพิ่นว่าง่ายเนาะ
ครับ เอาก็
ครับผม
อ่ะ ไปหากินข้าวเที่ยงก่อน
เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ ไฮ่นาสาโทก็เรียบร้อยแล้ว
ก็ต่อไปก็กลับไปนี่ก็อาจจะออกไปก่อน
เป็นไงลูก
แต่งนั่นแต่งนี่ไว้ครับ เวลาเขาอยู่มาใหม่นะ
คนหาน้องบุญ ถามหาน้องบุญพา น้องบุญพาใหญ่ส่ำใด เข้าโรงเรียน ป.ใดแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ บ่สิกายแม่แล้วนี่ล่ะ
กายแม่บ่
ความสูงบ่
โอ้ ความสูง
ช่วงเพียงข้อแม่นี่แหละ
โอ้
แต่ว่าก็น้อยอยู่ดอก
อยู่ ป.ใดตอนนี้
ป. 2
เข้าโรงเรียนฮอด ป. 2
ตอนนี้ขึ้น ป. 2
โรงเรียนหนองสำโรง บ้านเหลื่อม
บ่ อยู่โรงเรียนเทศบาลหนองสำโรง
เทศบาล 1 หนองสำโรง อยู่บ้านเหลื่อมเนาะ
ครับ
โอเค อ่ะ ไปหากินข้าวกินน้ำกันครับผม ไปที่พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งบริเวณทั่วไปนะครับผม
โอ้ ยังหลายอย่างอยู่ ตามเบิ่งนี่ พาเฮ็ดดอก
ยังเฮ็ดตามเพิ่นนี่ล่ะเนาะครับ ด้านนี้เป็นโรงครัวนะครับ เป็นโรงครัว พู้นโรงครัวเก่าอยู่พุ้นนะครับ ตัวนี้เป็นโรงครัว เป็นโรงอาหาร โรงอาหาร โรงทำอาหารนะครับ ทางนี้ ทางเพิ่นกำลังกินข้าวกันอยู่ บ้านกินข้าว กินข้าวเที่ยงกันนะครับผม กินข้าวเที่ยง ได้อะไรกินเนี่ยเนาะแม่ออก โอ้ย ครับ ครับ มา มา อ่ะ มากินข้าวนำกันครับบัดนี้ นี่เป็นป่ายางนะครับ ป่ายาง นี่ ไปเก็บผักใส่อยู่นี่ อันนี้เป็นกุฏิของหลวงปู่แปรนะครับผม ที่จะเฮ็ดเมรุชั่วคราว เมรุชั่วคราวก็คือประมาณนี้นะครับ เขาเจ้าเบิ่งสถานที่แล้วก็คือจุดนี้ จะเอาหินมาลงนะครับ หินคลุกมาลง เอาหินคลุกมาลงก่อน แล้วก็จั่งค่อยจะเอาหินลูกรังมาลงก่อน แล้วค่อยเอาหินคลุก ทั้งเต็นท์เทศบาลมากางเรียบร้อยนะครับ ฝนตก น้ำยังบ่ทันได้แห้งนะครับ มันยังมีน้ำอยู่นะครับ มันต่ำนะครับ พื้นที่มันต่ำ ปู๊นกุฏิหลวงปู่นะครับ กุฏิที่เราอยู่พุ้นนะครับ อันนี้เป็นศาลา เป็นศาลาหลังใหม่นะครับ ยังบ่ทันได้ฉลอง ทางเทศบาลมาจัดการแต่งฟืนไฟให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เพิ่นพากันพักกินข้าวนะครับ ผมก็กินแล้วล่ะนะครับ กินข้าวนำเพิ่นแล้ว กินข้าวกินน้ำแล้วก็จะลุยต่อซอยกันไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้พระครูโอภาส ทางพุ้นโรงครัวนะครับ เป็นโรงครัว เมื่อกี้ก็ดอกไม้เพิ่งมานะครับ พู้นอยู่ทางหลัง ซุมเขาเจ้ามาซอยงาน อันนี้จะเป็นเพิ่นเอาดอกไม้มาส่งเมื่อกี้นี้ กำลังจะจัดนะครับ บ่าย 3 พุ้นละนะครับ พิธีรดน้ำศพนะครับ นี่เพิ่นเอาดอกไม้มาส่งเมื่อกี้ กำลังจะจัด แล้วก็ชุดใหญ่เนี่ยคงจะเอา ครับ นี่นะครับ เตรียมสำหรับที่จะรดน้ำศพมีก็ประมาณนี้นะครับผม นี่พระครูโอภาส เจ้าคณะตำบลนะครับผม เป็นผู้มาดูแลด้วยตัวเองนะครับ หลวงปู่ทองสา เนี่ยนะ หลวงปู่ทองสา มีดอกไม้อีกชุดหนึ่งนะครับ ดอกไม้อีกชุดหนึ่งก็คือ ดอกไม้อีกชุดหนึ่ง หลังจากที่เฮาใส่โลงเย็นนะครับ ใส่ นี่รดน้ำศพเสร็จก็จะเอาสรีระของเพิ่นใส่โลงน้อย โลงในก่อนนะครับ แล้วก็ใส่โลงเย็น แล้วก็คงจะเอามาไว้แถวนี้นะครับผม ครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาเบิ่งกุฏิของหลวงปู่นะครับผม อันนี้เป็นญาติจากขอนแก่น อันนี้เป็นพี่เขยเพิ่นเด้ครับนี่นะครับ อันนี้เป็นหลาน เป็นหลานสาว หลานนั้น อันนั้นเหลนนี่เนาะ
อันลงไฟทางหลังให้นะก้อยนี่ หาไฟไปหลอดติดให้จะหลอดเนี่ย
อันหนูโทรหาพ่อเมื่อคืน หนูว่าสินอนหัน หนูเลยกล้อง
ว่า บ่า
แม่น
อ๋อ
หนูถอดอันนี้เด้อ หนูโทรให้มาเมื่อคืนนี่
อ๋อ เห็นอยู่ ผม
แต่งตัวเนาะ
คนที่โดนเสีย
อันนี้
ใส่เสื้อชั้นใน
อันนี้
เลยว่าเอาหนูถอด
อ๋อ
ไปดอกเมื่อคืนนี่เนาะ
ว่าเป็นหยัง เพราะว่าเอามาไว้ถ้าดูแลคนป่วย แต่นั้น อันนี้เตียงนะครับ เดี๋ยวจังค่อยจะมาเบิ่ง อันมีผู้อยู่ในหั่นบ่นี่ อันนี้อุปกรณ์สัมภาระของหลวงปู่นะครับ
ถอดแต่เมื่อคืนนี่แล้วว่ากัน
ครับ
เขาอยู่ในนี่เป็น
<laughs> เบิ่งม่านกันยุงเฮ็ดเรียบร้อยคือกันนะครับ อันนี้มีอุปกรณ์ของลูกหลาน ห้องเคลียร์เรียบร้อย กล้องเรียบร้อย ก็คงจะได้ถอดออกไปนะครับ เป็นทุกอย่างก็เตรียมพร้อมนะครับ เป็นออกซิเจนอีหยังต่างๆ เป็นยูกยาทานั่งนะครับ เป็นตา เดี๋ยว เตียงหลวงปู่จะอยู่นี่นะครับ เตียงหลวงปู่จะอยู่นี่ ก็เลยมาติดเนี่ย ตัวหนึ่งจะมุม จะส่องลงมาหาเตียง ก็เลยบ่ได้ใช้ซ้ำนะครับผม จังค่อยจะพิจารณา